สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวพัฒนา สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมในช่องลาวพารวย channel นะครับ วันนี้พบกับแนวทางของลาวพัฒนา ในวันพุธที่ 24 ธันวาคม 2568 นะลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลไปที่ 59 63 นะครับ ก็เลขล่าง 59 บน 63 นะครับ ของเราให้เน้นเด่นไปที่ 6 นะครับ จับคู่นะครับ36 มันไม่เข้าแต้มนะครับของเราไม่มีแต้มแต้มของเรา 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ มีแค่แต้ม 4 ไม่มีแต้ม 9 นะครับนั่นก็เลยให้ตัวเด่นถูกนะครับ แต่ก็เลยเน้นเฉพาะที่เขาแต้มนะครับ เราชอบไปที่ 0 กับ 6 นี่แหละครับแต่ 36 ไม่มีแต้มนะครับก็ถือว่าสูตรยังไปได้อยู่นะครับนะยังจับสูตรแม่นอยู่เพียงแค่ใส่ตัวเน้นไม่ถูกนะครับเนื่องจากแต้มมันหลุดไปนะครับ ก็มาว่ากันต่อเลยครับ ให้ดูชุดนี้ก่อนนะครับวันที่ผ่านมาเราใช้ชุดนี้จับนะครับ ชุดนี้จับกับชุดนี้นะครับ มาที่ 36 นะครับ สูตร 2 ตัวรอบนี้หลุดไปนะครับ วันที่ 24 นะครับนะ630 นะครับ กับ 2457 นะครับ มันก็จะถ้าชุดนี้เดินต่อนะครับสถิติเขาก็มีหลุดต่อเนื่องนะครับนะหลุดแล้วก็เข้านะครับ หลุดเข้าหลุดแล้วก็ยาวเลยนะครับนะวันนี้มาหลุดวันนี้ก็ได้4 กับ 5 ครับ4 กับ 5 มันก็จะมาชนในชุด 4 ตัวเรานี้นะครับนะจุดนี้ก็ชน 5 นะครับนั้นก็ค่อนข้างจะเด่นในชุดนี้นะครับ แต่เราจะจับกับชุดไหนก็ได้เองครับ630 จะมาจับกับชุดเดิมไหมนะครับ หรือจะใช้ชุดอื่นนะครับ ก็จะใช้หลายๆชุดวิเคราะห์ดูนะครับ มาดูใน 4 ตัวเรานะครับนะก็ยังเดินดีอยู่นะครับ แต่จับคู่กันบ้างไหมครับ ไม่จับคู่กันบ้างนะครับเมื่อที่ผ่านมาก็คือมาตัวชนนะครับ ที่แอดวิเคราะห์ว่ามันเป็นเลขตัวชนกันนะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็มาที่เลข3นะครับ ชุด 2 ตัวฝั่งนี้ มาที่เลข0นะครับเอ้ยโทษทีครับมาที่เลข9ครับ 4ตัวเรานะครับนะชุด4ตัวแล้วก็ฝั่ง3ตัวฝั่งนี้นะครับยังเดินดีอยู่นะครับ เมื่อที่ผ่านมาชนที่เลข6นะครับเราก็เลยให้เน้นไปที่เลข6รอบนี้ ไม่มีตัวชนนะครับ901 2457ครับไม่มีตัวชนนะครับแต่ถ้าในกลุ่มนี้นะครับ มันก็ติดเลข9นะครับติดเลข0เลข1นะครับนี่ครับ ฝั่งนี้มีเลข4 5 7นะครับก็มีเลข7นะครับ ก็ ถ้าเอาตัวชนนะครับก็ลองดูครับว่า จะมาฝั่งไหนนะครับ ก็ติดค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าให้เด่นในชุดนี้ก็น่าจะเป็นเลข9นะครับ9จะเดินต่อไหมนะครับนี่ครับ ในชุด4ตัวนี้นะครับ9ค่อนข้างจะเด่นในชุดนี้นะครับ ถ้าเอามาชนกัน อีกชุดหนึ่งก็คือ กลุ่มนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ มีชุดนี้หลุดไปนะครับไม่เข้า ตัวนี้ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับมีเลขเนี่ยครับเข้า3วันนี้เข้า0งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับรอบนี้นะครับ901นะครับ ตัวนี้ก็เข้าไปที่เลข6กับเลข3นะครับ2งวดนี้หลุด งวดนี้เข้านะครับ นะครับก็จะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับนะมีสูตรบางสูตรหลุดบางสูตรเดินต่อนะครับ จุดนี้ก็มาที่เลข9นะครับเนื่องจากมันชนกันอยู่2ชุดนี้นะครับ ตัวนี้มาที่เลข6นะครับ รอบนี้มันก็จะติดกันกลุ่มนี้นะครับนะ3 4 5นะครับ มี4มี5มี6นะครับ5 6ตัวนี้ก็ติด5 6นะครับ ในกลุ่มตัวเลขนะครับ ถ้าจะมาวิเคราะห์แอดว่า ชุดนี้ได้109ชุดนี้ได้901นะครับเป็นเลขคนละสูตรกันนะครับ ชนที่เลข9นะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับแอดก็เลยจะ ใช้901นะครับ ตัวนี้ครับรอบนี้จะใช้ชุดนี้นะครับมาชนกับ4ตัวนี้นะครับ คิดว่าอัตรา ตัวชนน่าจะค่อนข้างจะเด่นนะครับ ก็คล้ายๆกับชุดนี้นะครับ6มันไม่มีตัวชนนะครับก็มาชนกับชุดนี้นะครับก็จะได้4 6นะครับ รอบนี้ตัวชน3นะครับแต่ก็ยังจับคู่กันมาที่30นะครับ ก็จะลอง ดูนะครับนะชุดนี้ ลาวพัฒนาวัน 24 ธันวาคม 2018 นะครับใช้ชุด 019 นะครับชนกับ 2457 คิดว่าสูตรเด่นเราตัวนี้น่าจะมานะครับ ถ้าเด่นใน3ชุดนี้ก็น่าจะเป็นนะครับ457เนี่ยนะครับ จับคู่ทั้งหมด12ชุดเหมือนเดิมนะครับ 02 04 05 07 12 14 15 17 92 94 95 97แอดให้เด่นไปที่เลข9นะครับ ถ้าจะวิเคราะห์ตามสูตรนะครับ แต้มรอบนี้ได้ตัวเดิมนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ แต่ที่ยากนิดนึงก็คือรอบนี้ ทั้งหมด12ชุดนี้เข้าแต้มหมดเลยนะครับ เข้าแต้มหมดเลยนั้นก็ จะเอาตัวที่เด่น ก็คือติด4กับ5นี่นะครับ ตามสูตร ของกลุ่มนี้นะครับ ถ้าสูตรจะเดินต่อนะครับ ติด4กับ5ชุดนี้นะครับเราก็จะมาเน้น ที่กลุ่มนี้นะครับ ตัดที่94 95นะครับชุดนี้นะครับ หรือจะเอาแบบ3ตัวกลุ่มนี้ก็ได้ครับ4 5 7 97ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ติดเลข9นะครับ แล้วก็901นะครับแอดมาชอบที่เลข0นะครับคิดว่า อาจจะเดินต่อนะครับ เพราะในกลุ่ม งวดที่ผ่านมานะครับ0เดิน40 30 03นะครับรอบนี้ก็ไม่แน่ครับอาจจะ เอาตัวเลขในกลุ่มเดิมนี้กลับเข้ามาออกนะครับ63ก็คือจับชุดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาแอดมาเน้นที่60นะครับ เขาจับ63มานะครับนี่ครับจับคู่กันมาครับรอบนี้ โอ้เลข3ติดเยอะมากนะครับ งั้นถ้าในกลุ่มถ้าจะวิเคราะห์ตัวเลขตัวนี้ครับ3 4 5เนี่ย ก็น่าสนใจอยู่นะครับในกลุ่ม3 4 5 6นะครับ แต่ของเราก็มีติด5อยู่นะครับก็ เป็นเลขตัวเดิมนะครับ95จะหมุนมาออกไหมครับนะ กลุ่มเดิมๆ95ถ้า เอา พอดีมีเวลาได้น้อยนะครับจะวิเคราะห์นิดหนึ่งครับ ชุดนี้นะครับถ้าเดินต่อจะมี630นะครับ630ของเรา ไม่ติดเลข6นะครับถ้าเอาชุดนี้มาจับไม่ติดเลข6นะครับแต่ติดเลข0นะครับ แอดก็เลยนะครับจับมาที่0405นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับลาวพัฒนาหวังว่าจะ จับคู่ชุดได้ถูกเหมือน 2-3 งวดที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับถูกหวยรวยทรัพย์มีเงินทองใช้ทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ